สู่สังคม ผู้สูงอายุ
No song that I could sing, but I can try for your heart.
โดยสมบูรณ์ ซึ่งประเทศไทยกำลังก้าวสู่ภาวะนั้น
Our dreams, and they are made out of real things, like a
เฉกเช่น เดียวกัน กับประเทศญี่ปุ่นและ ไต้หวัน ที่มีจำนวนผู้สูงอายุมากติดอันดับโลกทีเดียวค่ะ
shoebox of photographs with sepia tone loving.
ผู้สูงอายุเป็นอีก หนึ่งกลุ่มที่
Love is the answer, at least, for most of the questions in my heart.
เราไม่ควรจะเพิกเฉย เนื่องจากพวกท่านมีโอกาสเกิด โรคซึมเศร้า
Why we here and where do we go and how come it's so hard?
ขั้นรุนแรง หดหู่ อ้างว้าง โรคความจำเสื่อม
Not always easy, and sometimes life can be deceiving.
ซึ่งส่งผลต่อชีวิตประจำวันมากกว่า วัยอื่นๆ
I'll tell you one thing, it's always better when we're together.
ค่ะ คุณผู้ชมคะที่จำเป็นที่จะต้องจัดคุณยายไว้เป็นห้องๆนะคะเอ่อเนื่องมาจากว่าคุณยายหลงลืมค่ะ ถ้าเราไม่ทำห้องไว้แบบนี้เราก็สามารถที่จะดูแลได้เอ่อคือให้เราสังเกตการได้ด้วยนะคะ ถ้าห้องทึบมันก็จะสังเกตการไม่ได้นะคะ คนดูแลเราก็มีจำนวนที่น้อยค่ะเอ่อหนึ่งคนเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่จะต้องดูแลคุณยายหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องจัดเป็นสัดส่วนแล้วก็มีเอ่ออะไรอะมีกรอนใส่ เพราะว่าคุณยายหลงลืม ถ้าเราไม่จัดไว้อย่างนี้ คุณยายอาจจะเดินออกไปข้างนอก แล้วก็ดูแลไม่ทันค่ะ แล้วก็อาจจะหายไปหากันลำบากค่ะ และสำหรับช่วงเทลมีไร้พรมแดนในวันนี้ ติ๊กมีภาพความประทับใจของกิจกรรมเทลมีไร้พรมแดนครั้งที่สี่มาบอกต่อกันค่ะ
วันนี้ถ้าไม่กราบขอบพระคุณไม่ได้เลยนะครับ เราชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็น ผมพูดว่าชาวจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับเพราะว่าคุณลุงคุณ คุณยายเราทุกคนเนี่ยนะครับมาจากทั้งจังหวัดกาญจนบุรีและก็หลายจังหวัดนะครับวันนี้ได้รับความกรุณาจากคุณติ๊กนะครับแล้วก็คุณลิต้านะครับแล้วก็ พี่น้องชาวเทลมีทุกท่านเลยนะครับที่ได้ให้ความกรุณานะครับให้ความเมตตานะครับกับสถานสงเคราะห์คนชราเรามาเติมเต็มความสุขให้กับคุณยาย
รางวัลขวัญใจเทลมีไร้พรมแดนครั้งที่สี่นี้ จะเป็นของใครเพราะคะแนนสุดท้ายโหวตให้กับ โหวตให้กับคุณรุ่งกับคุณม่วงครับ เพราะฉะนั้น รางวัลขวัญใจเทลมีไร้พรมแดน
It's thinking that your thoughts are different than mine.
ขอบคุณสำหรับความสนุกมิตรภาพที่มีให้นะคะพูดเป็นนางงามนางงามเนอะ
จ้า
<laughs> แล้วก็ขอบคุณ รายการผจญภัยไร้พรมแดนนะคะรวมทั้งผลิตภัณฑ์เทลมีแล้วก็กิจกรรมดีๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสองวันหนึ่งคืนมีความสุขมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ม่วงครับกล่าวอะไรกับสมาชิกในทีมด้วยนะ
ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆในทีมช้างด้วยนะ
พาลูกทีมของเรานะคะซึ่งเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เทลมีนะคะมาคืนกำไรให้กับสังคมกันที่นี่นะคะด้วยการมอบความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถที่จะทำได้ในช่วงเวลานะคะเพื่อจะที่จะ คืนสิ่งดีๆให้กับสังคมในฐานะของเทลมีนะคะ เครื่องสำอางเทลมีเราภูมิใจที่เราใช้เทลมี ภูมิใจที่มีส่วนช่วยนะคะที่จะทำให้ทุกท่าน มี ผิวพรรณนะคะ หรือสุขภาพใจสุขภาพกายที่ดีนะคะ
แล้วก็ฝากเรียนกับสมาชิกทุกท่านนะคะว่าการที่เราทำความดีเนี่ยนะคะเราทำความดีเราจะไม่จะไม่รู้สึกเหนื่อยค่ะเราจะให้ให้แบบให้แบบไม่ต้องมีการหวังที่จะได้อะไรกลับมานะคะเราจะรู้สึกดีกลับไปแล้วเราจะรู้สึกอิ่มเอิบในขณะเดียวกันนะคะวันนี้เรามาให้ความสุขกับคุณยายคุณป้าคุณน้ากลับไปที่บ้านแล้วก็อย่าลืมนะคะบุพการีของเรากลับไปให้ความสุขกับพวกท่านด้วยนะคะ สนับสนุนโดยเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมี
There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart.